โรงเรียนบ้านหนองเฒ่า ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน โดยดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้า มาตรการ สิบหก ตัวบ่งชี้ ประกอบด้วย หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สอง มาตรการด้านค้นหา สาม มาตรการด้านรักษา สี่ มาตรการด้านเฝ้าระวัง ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองเฒ่า เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบหก คน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีรายละเอียดดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน จำนวน สี่ ตัวบ่งชี้ แยกเป็น หนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว สอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ สี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการค้นหา จำนวน สาม ตัวบ่งชี้ แยกเป็น หนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล สอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทาส มาตรการด้านการรักษา จำนวน สอง ตัวบ่งชี้ แยกเป็น หนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น สอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง จำนวน สอง ตัวบ่งชี้ แยกเป็น หนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด สอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด มาตรการด้านการบริหารจัดการ จำนวน ห้า ตัวบ่งชี้ แยกเป็น หนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย สี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว หนึ่ง มีภาพแผนผังห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน สอง มีสมุดบันทึกการปฏิบัติงานแกนนำสี่ฝ่าย ทุกวัน ทุกห้องเรียน สาม มีโครงงานห้องเรียนปลอดยาเสพติดทุกห้องเรียน ภาพรางวัล ผลงานดีเด่น